ครับ เกซุส คาซาสชาวสเปนวัย สี่สิบเก้า ปี ดวลกับอเล็กซานเดร์มาโนปีก่อนครับที่ไทยชิงกับอิรักที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ฟุตบอลชิงถ้วย
นี้นี่ก็มีหลายคนที่เล่นอยู่ในยุโรปนะครับ ทีมอันดับ เจ็ดสิบ ของโลกแล้วก็อันดับ เจ็ด ของเอเชีย เป็นทีมอันดับดีที่สุดในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับ สำหรับอิรัก
ทุ่มสั้นๆมาทำชิ่งกับวีระเทพเอาครับไต่เส้นมาแต่ว่าลูกนี้โดนดักยังของบอลได้จิ้มคือหลังกลับไปก่อนเปิดขึ้น
ต่างประเทศนะครับที่สวีเดนนะครับ
ให้มามิเคลสัน ล่างมาเองแล้วฝากคืนหลังกับ ทุ่มมาวีระเทพคืนกลับไปมิเคลสัน หยอดมาให้กับธีรทร สนามแบบนี้ทางขวา มิเคลสัน จะติดเครื่องไหมฝากมาก่อนให้สุภโชคให้ไม่ได้ครับไว้ไม่ได้นะครับไทยได้บุกต่อมิเคลสัน มิเคลสันติดเครื่องหลุดมาแต่ว่าโอ้โหโดนเบียดแบบนี้ไม่ได้เปิดแล้วครับ บอลตกแล้วก็จะติดเครื่องไหมมิเคลสันเสียจังหวะไปนิดนึง มิเคลสันโยกกลับมาฝากสั้นๆให้สุภโชค สุภาสุภโชคออกไปที่มิเคลสัน สุภโชคมิเคลสัน แล้วไปถึงกฤษดาขวานี่ขออยู่นะครับมิเคลสันกฤษดาวางแล้วครับให้ไป เอาบอลลงได้แต่ว่าแหมผู้ตัดสินน่าจะเป่าไว้ให้เป็นแฮนด์บอลแล้วครับ แฮนด์บอลของทางมิเคลสัน
จังหวะลอยตัวพยายามจะพักอกกับบอลลงนะครับ แขนกลางมา เดินทางมาไกลสุดนะครับจากเดนมาร์ก ชัดเจนครับต่อหน้าต่อตาผู้ช่วย
สุภโชคทางขวามาแล้วหวดไปโอ้โหให้มามิเคลสันติดเครื่องมิเคลสันโอ้โห เจออาเมดมามูดเบียดอ้าวแล้วเอาบอลกลับมาได้มาถึงสุภโชคสุภโชคไหลมาโอ้โหจังหวะจะยิงแล้วได้บอลเนี่ยไม่ได้ไม่ได้พลิกถนัดถนัดเลยนะครับไม่ได้หันหน้าเข้าหาแดนของอิรักเลย สารัต เอเลียส มิเคลสัน ยกมาลูกนี้บอลทุ่มครับของทีมไทยสดา ออกไปทางขวามิเคลสัน บอลกลับคืนมาตั้งกันใหม่ครับ ออกไปที่มิเคลสันทางขวามิเคลสันจะฝากสุดอัดนะครับ
ส่วนนิโคลัสวันนี้ได้เติมเกมรุกบ่อยนะครับแต่ว่าการเจอกับอาเมดมามูดไม่ง่ายครับเพราะว่าอาเมดมามูด อาจจะตัวใหญ่กว่าก็จริงแต่ว่าจังหวะก้าวขานี่ยาว
เนี่ย
และเนี่ยจังหวะที่
กันนะครับว่าจะไปได้ไกลแค่ไหน
คือสัญญาจะหมดในเดือนมีนาคมนะครับ
ครับ
ปีหน้า
เอาครับนิโคลัสมิเคลสันสุภโชคสุภโชคตัดได้อ้าวแต่ก็ดักได้เหมือนกันครับวีระเทพสารัต ออกไปที่สุภโชค กลับมาที่สารัต จอดออกไปทางด้านขวานิโคลัสมิเคลสันแม่นแม่น ขวาเปิดเข้ามาลูกนี้พยายามฟ้องแฮนด์บอล
ไปโดนแขนทาง มามูดครับที่กลางมาพอดี
อย่างเงี้ยน่าโดนใบเหลือง เนี่ย
โอ้โห
จงใจแบบเจตนา
ครับ
จะโดนเต็มหรือไม่เต็มเนี่ยลูกนี้ถือว่าเจตนาเล่นเลยนะครับใช้ใช้มือเล่น
ขึ้นบล็อกเป็นวอลเล่เลยครับ แต่เปลี่ยนจากที่จะได้ตายเลย
ธีราทรโค้งโค้งมาแล้วก็ได้มงโอ้โหหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนิโคลัสมิเคลสันทำประตูตีเสมอให้กับทีมชาติไทยได้สำเร็จครับ
โอ้โห โอ้โหบอลครอสของธีราทรสวยงามมากๆนะครับ และไปเสาไกลเป็นนิโคลัสที่สอดมาโขกเต็มๆศีรษะนะครับเข้าหน้าต่างเสาไกลเข้าไปเลยครับหนึ่งต่อหนึ่ง
โค้งเป็นตะขอเป็นเคียวเลยนะครับโอ้โหเคียวเกี่ยวข้าวเลยเมื่อสักครู่
โอ้สามสิบนาทีที่เราตามหลังอิรักแล้วก็ตีเสมอได้แล้วครับ ดูอีกทีครับบอลของธีราทร
แต่งมาเปิดลูกนี้ติดบล็อกครับ เป็นทางมิโคสันนะครับบล็อกเอาไว้ได้
ก็ไม่ยอมให้มามูดได้กระชากหนีไปง่ายๆนะครับวันนี้เจอกันทั้งเกมครับตามตำแหน่งแล้ว เล่นอยู่อัลชอต้าในอิรักก่อนนะครับ จากไอเมนกาดิบานาทีที่หกก่อนที่นิโคลัสมิ
เป็นอิรักครับที่เก็บได้บาชาบาชาออกบอลมาทางด้านซ้ายแล้วลูกนี้ไม่ผ่านครับกาดิบาน ทำได้สวยมาก ทีมไทยเสียธีรศิลป์วันนี้เนี่ยพลิกไม่ได้เลยครับ จะโดนเข้าชิดนะครับแล้วโดนกระแทกตลอด รู้ว่าอันตรายของธีรศิลป์เป็นอย่างดีนะ
คือจริงๆทันด้วยนะครับโอ้แต่ว่าจับบอลแล้วมันลั่นออกข้างไปอีก จังหวะสไลด์ขวางของนิโคลัสครับเกี่ยวติดเลย น่าจะเป็นผู้เล่นที่ฟอร์มโดด
ธีรศิลป์ เกี่ยวมา ดีคือหลังมาให้มิเคลสัน ครึ่งหลังนี่มิเคลสันเองนี่ก็ไม่ค่อยได้เติมเกมบุกเท่าไหร่นะครับดอเลาะ นิโคลัสมิเคลสัน ให้ธีราทรก็ถ้าจะว่าไปถ้าสมมติว่าเปลี่ยนตามตำแหน่งนะครับโดนเปลี่ยนออกก็คือ ใช้แรงไปเยอะมากนะครับในครึ่งแรก ปรเมศ กลับคืนมาสารัตให้มิเคลสัน มาที่สารัต มิเคลสันไม่ออกนะครับพยายามฟ้องว่าออกแต่ว่าเพื่อ
ครับ ครึ่งหลังก็ไม่ได้ค่อยได้เติมเลยนะครับนิโคลัสเงียบไปเลยครับ
โอ้วันนี้นี่ทั้งเกมรุกทั้งเกมรับนะครับ นี่ครับคนทำประตู ให้กับทีมชาติไทยนะครับนิโคลัสมิเคลสันโดนเปลี่ยนออก
เป็นนักเตะ